สวัสดีครับ เพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Origin เซิร์ฟเวอร์อเมริกาเหนือนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเอ่อไกด์เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นเล่นเกมเอ่ออย่างสนุกสนานนะครับ นั่นก็คือไกด์การเก็บเลเวลนะครับ อัพเลเวลอย่างไรให้รวดเร็วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก็ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับไกด์การเก็บเลเวลเก็บเลเวลอย่างไรให้รวดเร็วนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นการฟาร์ม monster นะครับ คือทุกๆวันเอ่อหลังจาก reset เวลาประมาณสองทุ่มของบ้านเรานะครับ ก็จะ reset ตัว stamina ใหม่ ซึ่งเราสามารถฟาร์มได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีต่อวันนะครับ การฟาร์ม monster นั้นผมก็ขอแนะนำให้เป็นปาร์ตี้นะครับ เป็นปาร์ตี้เท่านั้น เพราะว่าเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี พิเศษเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปาร์ตี้ที่มีจำนวนผู้เล่นเต็มปาร์ตี้ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับ ก็แนะนำให้หาปาร์ตี้ในการฟาร์มนะครับแล้วส่วนการเลือก monster monster ในการฟาร์มนั้นเราก็ดูจากเลเวล monster ในหน้าสมุด monster นะครับ สมมุติเราเลเวลสี่สิบนะครับ สี่สิบ ก็หา monster เลเวลเอ่อ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นะครับในการฟาร์มนะแล้วก็เป็นการเอ่อโจมตี monster one hit นะครับ one hit คือทีเดียวตายอะนะนะครับ ก็จะทำให้เราได้ อี เอ็กซ์ พี คุ้มค่านะครับในการฟาร์ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะลำดับที่สองนะครับ ลำดับที่สองหลังจากการฟาร์ม monster จบแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะ ก็มาทำ quest เอ่อรายวันกันนะครับ ก็คือ quest board นะ Daily Quest นะครับ คือทุกๆวันอ่ะเอ่อเราก็เข้ามาทำ quest ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลาย quest นะ แต่ตรงนี้จะมีข้อแนะนำ สองถึงสาม ข้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนะ ข้อแนะนำข้อแรกคือ หนึ่ง การเลือก quest quest Daily Quest ในในบอร์ดเนี่ยที่เราจะทำนะครับ ที่ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุด ผมก็จะแนะนำเป็นสอง quest สาม quest นี้นะ อันแรกก็คือเอ่อ Anthem ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะลงได้สองครั้งต่อวันนะ ก็แนะนำลงแบบปาร์ตี้นะครับ จะได้กำจัด monster ได้รวดเร็วนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ best และ Job EXP จำนวนมากนะ รวมถึงของรางวัลอื่นๆด้วยนะครับ อันที่สองที่แนะนำก็คือ Mid Forest นะ เป็นปาร์ตี้เขาวงกตนะครับ ก็ให้ลงเป็นปาร์ตี้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็จะได้ EXP ได้ Job EXP ได้เยอะเช่นกัน รวมถึงรางวัลอื่นๆด้วยนะเอ่ออันต่อมาที่แนะนำก็อันที่สามนะครับ ก็จะแนะนำเป็น Dance Party นะ ก็เป็น quest ง่ายๆ คือกด dance ทิ้งตัวละครไว้จบนะครับรอเวลาเต้นเสร็จอ่ะก็แนะนำสาม quest นี้นะ ที่ดูแล้วคุ้มค่าที่สุดนะครับสำหรับ Diary Quest นะครับอ่ะต่อมาข้อที่สองนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับในการทำ Diary Quest เนี่ย เพื่อนๆจะต้องเก็บเหรียญตราสัญลักษณ์อันนี้ ให้ครบ ห้า เหรียญนะครับ ห้า เหรียญต่อสัปดาห์นะ ห้า เหรียญต่อสัปดาห์นะ ก็คือพยายามทำทุก quest อะทำทุก quest นะ เพื่อเก็บเหรียญตรานะครับ เมื่อเก็บเหรียญตราครบ ห้า เหรียญแล้ว เราจะได้อะไร เราก็จะมีสิทธิ์เข้าร่วมเอ่อ Dance Party เป็นกิจกรรมเอ่อสุดสัปดาห์ก็คือทุกวันอาทิตย์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ ก็จะมีกิจกรรม Dance Party เราก็จะได้ EXP ได้ Best EXP ได้ Job EXP แล้วก็ได้ไอเทมพิเศษด้วยในการสุ่มจับลอตเตอรี่นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะ ก็โดยโดยเอ่อการการขอบัตรเชิญก็คือต้องใช้ base พวกนี้ไอ emblem พวกนี้นะครับห้า ห้าชนิดนะครับ เราก็ต้องไปหามานะครับ ต่อมาอย่างที่สามเมื่อเราทำเอ่อ quest board ประจำวันให้ครบถ้วนนะครับ ก็คือเอ่อใช้ ticket หมดแล้วขอตีไป แปดสิบ แล้วกันอย่างไรเราก็ต้องทำหมดอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเอ่อหมุน spin ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อรับรางวัลพิเศษนะอ่ะสำหรับ สาม ข้อที่แนะนำไปนะครับผมในการเอ่อเก็บเลเวลเก็บ EXP ในเอ่อ quest รายวันนะครับอ่าต่อจาก Diary Quest ก็มาเป็น quest Event กิจกรรมอื่นๆนะครับ อันต่อไปก็จะเป็น Mark of Devil ซึ่งเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับเอ่อเป็น Event Map นะครับ Mark of Devil คือผู้เล่นต้องเลเวลสี่สิบ ขึ้นไปนะครับอ่าตรงนี้เราสามารถเอ่อโซโล่ได้คนเดียวนะครับ แต่ก็แนะนำว่าให้มีทหารรับจ้างไว้ด้วยนะนะครับ จะได้เก็บเลเวลได้ง่ายนะครับ ในส่วนนี้ก็จะได้ทั้ง EXP แล้วก็กล่อง กล่องไอเทมวัตถุดิบนะครับ แล้วก็เครื่องประดับด้วยนะ สามารถลงได้สองครั้งต่อวันนะครับ อ่ะเราก็เข้าไปนะ ก็กำจัดมอนให้หมดนะครับ เมื่อกำจัดมอนเสร็จแล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้กล่องไอเทมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเอ่อ Battle of วาย จี จี d a s i นะครับ ก็คือการการต่อสู้ เอ่อภายในเอ่อ dungeon ต้นไม้นะครับ ก็จะให้ Base อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี เช่นกันนะครับ ในส่วนของ Battle นี้ก็จะให้เยอะหน่อยนะครับ หากเราสามารถเคลียร์ wave ได้สูงๆนะครับ เคลียร์ wave สามสิบ ได้ สี่สิบ ได้ ห้าสิบ ได้ Base อี เอ็กซ์ พี ก็จะเพิ่ม ขึ้น ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะตาย จนกว่าเราจะตาย อ่ะ เราเข้าไปดูกันนะครับ อ่ะ อันนี้ผมก็ลองเข้าคนเดียวนะ ความง่าย หนึ่งจุดศูนย์ เอ้ย ความยาก หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะได้ Base และ Job อี เอ็กซ์ พี ส่วน skill พิเศษ อ่ะ เราก็เลือกได้นะครับ สอง skill แล้วแต่ เราเข้ามาแล้วนะครับ เราขอข้ามตรง ซี จี ไปเลย นะ เราก็กำจัด monster ให้ ให้ตายทุก wave ทุก wave นะครับ ป้องกันต้นไม้แห่งชีวิตนะครับ ต้นไม้แห่งชีวิตด้านหลังเนี้ยรากรากต้นไม้แห่งชีวิตเนี่ยจะมี เอช พี อยู่ สี่หมื่น นะครับ เราก็ป้องกันไว้ให้ได้นะ แล้วก็กำจัด monster ก็จะ สะสมดาวตรงนี้นะครับ สะสมดาวเพื่อแลกทหารรับจ้างตรงนี้นะ เป็นทหาร ที่จะเอาไว้ ช่วยป้องกันรากต้นไม้นะครับ ต้นไม้แห่งชีวิตนะ เราก็ต้องเก็บดาวจาก monster นะครับ อ่ะเมื่อเราเคลียร์จบละสมมติ สามสิบ wave สี่สิบ wave เมื่อหัวใจบนหัวเนี่ย หมดลงเราก็จะจบ dungeon นะครับ ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี นะ แต่ dungeon ตรงนี้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับสำหรับตัว วาย จี จี นี้ค่อนข้างจะ ใช้เวลานานนะถ้าลงคนเดียวนะครับ แต่ก็เป็น dungeon ที่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะนะ คุ้มค่านะครับ อ่ะมาต่อกันนะครับหลังจากจบดันต้นไม้นะครับในการเก็บ best และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นตัวเสก Memory นะครับก็คือ dungeon สมุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีหลาย chapter ให้เลือกตามระดับเลเวลนะครับ เราก็หาปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้มาลงนะครับทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ ก็จะมีได้ Best อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้ แต่นี้คือเขาบังคับให้ปาร์ตี้สามคนนะครับอย่างต่ำขั้นต่ำนะ ก็รวบรวมทีมนะครับแล้วก็มาลง dungeon นะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น เอ่อ Helheim Dungeon นะครับ Helheim Dungeon ก็จะอยู่ อยู่ตรงนกคูกตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะ ก็จะได้ Base อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี เช่นกันแต่ตรงเนี้ย เออเราคือมันมีสามระดับเนี่ยนะครับ ระดับ Hard เนี่ย Base อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี จะเยอะหน่อยนะครับ เทียวก็ น้อยลงน้อยกว่า Hard นิดนึงแล้วก็โซโล่ก็ต่ำสุดนะครับ ก็แล้วแต่เลือกตามที่ถนัดนะครับสำหรับ เอ่อ สำหรับ dungeon ในระดับต่างๆนะครับก็แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ ให้ลงเป็นปาร์ตี้นะครับอย่างน้อยก็ระดับ hard จะได้ Base อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี เยอะหน่อยนะครับในส่วนนี้ ต่อเนื่องจากดันสมุดเมื่อกี้นะครับต่อมาก็คือกำจัด Elite Monster นะ Elite Monster นี่ก็จะเกิดตามเวลาทุกแผนที่นะครับ เนี่ยที่มันมีแสงอย่างเงี้ยแสงใต้เท้าเนี่ย เอ่อจะกำจัดได้เอ่อ limit วันละห้าตัวนะครับ เพื่อนๆก็ ให้ไปดูเลเวลตัวละครแล้วก็ไปหาแผนที่ที่ เอ่อ monster level สูงกว่าตัวละครนะครับมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี มากหน่อยนะครับ Elite Monster นี้สามารถกำจัดได้ห้าตัวต่อวันเท่านั้นโดย stamina สีแดงนะครับก็ สามารถกำจัดได้นะครับก็ยังได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่นะครับ ก็เข้าใจไว้ด้วยว่าเอ่อ Elite Monster นะครับ สามารถได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เมื่อมี stamina สีแดงนะ อ่ะอันนี้นะครับ Elite Monster ต่อมานะครับเอ่ออันนี้ข้อจำกัดคือเราต้องมีกิลนะครับ ก็เพื่อนๆก็ไปหากิล นะครับ แล้วก็เข้าร่วมกิลนะครับ เพราะว่า เอ่อในกิลก็จะมีกิจกรรมที่เราได้ Best อี เอ็กซ์ พี Job อี เอ็กซ์ พี เช่นกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้ เอ่อ Guild Banquet นะครับ ก็คือเป็นกิจกรรมร่วมทานอาหารนะครับ ร่วมทานอาหารระหว่างเอ่อสมาชิกในกิลนะ ก็จะได้รับ Best อี เอ็กซ์ พี และ Job อี เอ็กซ์ พี เช่นกันนะครับ ก็จะมี เอ่อเป็นกิจกรรมประจำสัปดาห์นะ ก็ดูตามวันเวลานะครับ เอ่อต่อมาก็จะเป็น เอ่อกิจกรรมรอยแยกนะครับ ก็คือ Dungeon Rift นั่นแหละ Rift ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ ก็ ต้องมีกิลเช่นกัน ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับ อันนี้มันจะปลดล็อกเลเวลหกสิบนะนะครับ เนี่ยก็จะได้รับ Best และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ คุยกับ เอ็น พี ซี ในกิลนะ ก็จะให้เอ่อ ให้อะไรอ่ะ ให้รายละเอียดมาว่า เอ็น พี ซี อยู่ แผนที่ไหนนะครับ เราก็ไปหา เอ็น พี ซี นะ เพื่อทำ quest ให้เคลียร์นะครับ เคลียร์เสร็จเราก็จะได้รับ Best และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมรายวันเช่นเอ้ยกิจกรรมรายสัปดาห์เช่นกันนะครับสำหรับ เอ่อ Extreme Challenge นะครับ เป็นกิจกรรมคล้ายๆ Raid Boss อะลง dungeon นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมรายสัปดาห์นะครับ เช่นกันนะ ก็จะได้รับ Best และ Job อี เอ็กซ์ พี นะครับ นี่ เอ็น พี ซี จะอยู่ที่พายอนนะ อ่ะอันนี้นะครับสำหรับ Extreme Challenge อ่ะการเก็บ อี เอ็กซ์ พี ลำดับสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Quest นะครับ Quest Story ไม่ว่าจะเป็น Main Main Quest นะครับ เป็น Quest สีแดง Mid Quest Quest สีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้า แล้วก็ Quest ลับนะครับ ซึ่งเป็น Quest สีม่วง หรือ Hidden Quest นะครับ ก็จะได้รับทั้ง Best และ Job อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากนะนะครับ ก็อย่าลืมทำการสละสำหรับ Quest นะ อย่าเก็บไว้นะครับ ไม่งั้นจะเหนื่อย สำหรับการแนะนำเอ่อการเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ หรือ Level Up ของตัวละคร ก็ถือว่ามีเยอะนะ ก็ทยอยทยอยทำกันละกันนะครับ ไม่ต้องรีบนะ สำหรับการแนะนำก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเรื่อง อี เอ็กซ์ พี การเก็บเลเวลของตัวละครนะ หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ